รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเปิดปฏิบัติการกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดขนแรงงานต่างด้าวในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีจากเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิต เจ้าหน้าที่ตำรวจและชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันจับกุมนายมนตรีหรือล็อกไม่มีชื่อสกุลอายุ สามสิบสี่ ปีอยู่ที่ สี่ หมู่ที่ สอง ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยของกลาง หนึ่ง รถยนต์ Honda Civic ทะเบียนกไก่ยอยักษ์ สองสี่สองเจ็ด กาญจนบุรี สอง โทรศัพท์มือถือ iPhone สิบห้า Pro Max สีดำหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ หก ดี แท็ก จำนวนหนึ่งเครื่อง สาม โทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสี่ Pro Max สีพิงโกหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด สาม สาม แปด หนึ่ง เอ ไอ เอส จำนวนหนึ่งเครื่อง สี่ เงินสดจำนวน หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทโดยกล่าวหาว่าร่วมกันจำหน่ายโดยมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดความแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปและสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะมีเหตุที่ได้สมคบกันตามหมายจับศาลจังหวัดทองผาภูมิ ที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสามารถจับกุมได้บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีขณะกำลังขับรถผ่านจุดตรวจจึงนำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีดำเนินคดีต่อไปทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีร่วมกับทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าอสสังขละบุรีและตชดหนึ่งสามสี่ประจำจุดตรวจร่วมบ้านน้ำเกิกหมู่ที่แปดตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสามารถจับกุมนางสาวภัทราวดีอุดมสุภมณีอายุ สี่สิบ ปีขณะขับรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้ สีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้มม้าเก้าหนึ่งสามสองกาญจนบุรีโดยซุกซ่อนยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เม็ดซึ่งในเวลาต่อมานางสาวภัทราวดีอุดมสุภมณีให้การรับสารภาพว่านายมนตรีหรือล็อกไม่มีนามสกุลอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นผู้ว่าจ้างให้ตนเองขนยาบ้าเพื่อไปส่งให้ยังสถานที่แห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านวังกะหมู่ที่สองตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งหากทำสำเร็จจะได้ค่าจ้างเป็นเงินจำนวน สามหมื่น บาทต่อมาในเวลา หกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกกฤตชัยทองอยู่รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีพันตำรวจตรีวิโรจน์ชาวบ้านกลางสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีพร้อมด้วยชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าตชดหนึ่งสามสี่ร่วมกันปฏิบัติการกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดอาวุธปืนเถื่อนและขบวนการขนแรงงานต่างด้าวทางเรือพื้นที่บ้านวังกะหมู่ที่สองตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี โดยจุดแรกที่มีการตรวจค้นคือบ้านของพ่อแม่นายล็อก ซึ่งจากการสืบสวนพบว่าช่วงที่หลบหนีการจับกุมนายล็อกมักจะแอบกลับมาพักที่บ้านหลังนี้เพื่อค้นหาหลักฐานที่สามารถเชื่อมโยงในการกระทำความผิดจากการค้นในห้องนอนของนายล็อกเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สมุดบันทึกการรับจ่ายเงินและกรอบพระจำนวนหนึ่งไว้เพื่อทำการตรวจสอบรวมทั้งตรวจสอบรถยนต์รถจักรยานยนต์ทุกคันที่พบว่าจอดอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวพร้อมได้เชิญตัวพ่อของนายล็อกไปยังสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อทำการสอบสวนในฐานะเจ้าบ้านที่ให้ที่พักพิงแก่นายล็อกในช่วงที่หลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ต่อจากนั้นพันตำรวจเอกกฤตชัยทองอยู่ได้นำทีมเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเดินทางไปยังบ้านดงศักดิ์ซึ่งตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์เพื่อทำการตรวจสอบแพพักและเรือหางยาวเนื่องจากที่ผ่านมาพบว่าหมู่บ้านดงศักดิ์เป็นพื้นที่ลำเลียงยาเสพติดและแรงงานต่างด้าวโดยใช้เรือล่องผ่านอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์จากอำเภอสังขละบุรีไปยังอำเภอทองผาภูมิก่อนจะใช้รถยนต์ลำเลียงต่อไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนายสมภพวิโรจน์หงษาหรือพจน์ดงศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีจากแพพักไม่มีเลขที่ซึ่งเป็นแพพักของผู้ต้องหาจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่พบว่าพจน์ดงศักดิ์มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับการขนแรงงานต่างด้าวและยาเสพติดโดยใช้เรือเป็นยานพาหนะในการขนและอาศัยความชำนาญพื้นที่ในการหลบหลีกการจับกุมของเจ้าหน้าที่จากการตรวจค้นแพพักพบเรือหางยาวที่มีการดัดแปลงไม่ให้มีเสียงดังสำหรับใช้ในการขนแรงงานต่างด้าวจำนวนสองลำเรือเล็กหนึ่งลำเครื่องเรือหนึ่งเครื่องอาวุธปืนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนลูกซองเงินสดจำนวนหนึ่งตรวจปัสสาวะพบสารเสพติด โดยพจน์รับสารภาพเพิ่งเสพยาบ้ามาต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวไปยังบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านดงศักดิ์ซึ่งเป็นบ้านที่นายสมภพวิโรจน์หงษาพักอยู่กับภรรยาก่อนทำการตรวจค้นพบเงินสดจำนวน หกแสน บาทพร้อมทองรูปพรรณจำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ในห้องนอนจึงได้ทำการตรวจยึดเพื่อหาที่มาของทรัพย์สินทั้งหมดไว้รวมทั้งรถยนต์กระบะยี่ห้อ Isuzu D-Max สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ยอยักษ์สามเก้าสามเจ็ดกาญจนบุรีและรถยนต์ Isuzu Mu เซเว่น สีขาวทะเบียนกไก่สองหกห้าแปดกาญจนบุรีป้ายแดงก่อนจะนำผู้ต้องหาและทรัพย์สินที่ตรวจยึดมาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็จากสถานการณ์ สู้รบฝั่งตรงข้ามนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีการหลบหนีของคน ต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองจำนวนมากนะครับตามที่เป็นข่าวที่รับรู้ทั่วๆไปเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้ามาในพื้นที่ของสังขละบุรีนะครับแล้วก็การการหลบหนีเนี่ยก็จะมีสองเส้นทางคือทางเรือก็คือทางน้ำกับทาง รถยนต์นะครับซึ่งตรงเนี้ยวันเนี้ยนะฮะเรามาเปิดปฏิบัติการค้นเกี่ยวกับเรื่อง การหลบหนี ของต่างด้าวทาง น้ำนะครับโดยโดยใช้เส้นทางจาก สังขละบุรีไปที่ทองผาภูมินะครับก็มาเปิดปฏิบัติการแล้วก็ค้น กลุ่มเป้าหมายนะครับซึ่ง อาจจะเกี่ยวข้องทั้งเรื่องการนำคน ต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเนี่ย นำเข้าประเทศไทย แล้วอาจจะมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะครับ สืบเนื่องจากที่เราเนี่ยได้ได้จับกลุ่มผู้ต้องหาเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็มี เครือข่ายโยงใยเกี่ยวข้องกับบุคคล เป้าหมายที่วันนี้เราได้มาทำการตรวจค้น ก็ได้พบเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนนะครับแล้วก็มีเรือนะครับซึ่งเป็นลักษณะเรือที่ไม่ไม่ใช่เรือที่เป็นเรือท่องเที่ยวนะครับเพราะปกติเรือท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับเช่น เสื้อชูชีพนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมีหลังคา มีอะไรแต่ว่าเรือที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรือที่ไม่มีหลังคานะครับแล้วก็มีการแต่งเครื่องยนต์นะครับมีอุปกรณ์ที่ แปลงท่อไอเสียลงน้ำซึ่งจะใช้ เป็นยานพาหนะหลบหนีเวลากลางคืน การหลบเลี่ยงเจ้าที่เพื่อไม่ให้มีเสียงดังนะครับอันนี้เราก็ พิสูจน์ทราบแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะต้องหามาตรการนะครับในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้สามารถที่จะจับกุมเขาได้ในขณะที่เขากระทำความผิดก็จริงแต่ว่าเราได้มา จู่โจมแล้วก็ตรวจค้นก็ได้พบกับอาวุธปืนนะครับเราก็จับกุมในพรบอาวุธปืนไปแต่ว่ามาตรการในการดำเนินการอย่างเงี้ยผมก็เห็นว่าควรจะต้องให้ทางสังขบุรีเนี่ยประสานกับส่วนงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมเจ้าท่าก็ดีหรือว่าทางอุทยานก็ดีหรือว่าส่วนฝ่ายปกครองก็ดีเนี่ยต้องเร่งสำรวจครับสำรวจยานพาหนะพวกนี้ที่ที่เป็นเรือที่ไม่ใช่เรือท่องเที่ยวนะครับซึ่งเรือท่องเที่ยวเนี่ยเราก็มีการจัดระบบอยู่แล้วแต่เรือพวกนี้เป็นเรือที่เรายังไม่ได้จัดระบบซึ่งจะต้องเร่งดำเนินการจัดระบบแล้วก็ บังคับให้เข้าสู่กรอบของกฎหมายเช่นจะต้องมีทะเบียนเรือหรือว่ามีใบในท้ายเรือในการ ใช้สัญจรทางน้ำให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เราจะได้ควบคุมได้อย่างรัดกุมมากขึ้นในการที่จะกรณีที่จะใช้เป็นพาหนะหลบหนีของของคนต่างด้าว อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยโดยท่านผู้บังคับการ พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนธวิทย์เนี่ยได้มอบหมายให้ผมนะครับพันตำรวจเอกกิจชัยทองอยู่ร่วมกับท่านท่านผู้กำกับสังขบุรีเนี่ยมาดำเนินการในวันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับตามตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ